สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกดาวกระจายนะคะ ดาวกระจายนะคะ โคซุโมสุ สวยๆนะคะ ชมเลยนะคะ ดอกดาวกระจายนะคะเขาปลูกกลางทุ่งนานะคะ มีดาวกระจายแล้วก็มีถั่วเหลืองด้วยนะคะ มาข้างนี้ อันนี้ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองกำลังงามงาม เขาปลูกที่นานะคะ ถั่วเหลืองถั่วเหลือง นี่มีแล้ว ถั่วเหลืองโอ้เม็ดใหญ่เลยนี่ เอาไปต้ม กำลังพอต้ม นึกว่ามันยังไม่มีลูกที่ไหนได้ใบมันบัง ใบบัง นี่ ลูกเยอะเลยถั่วเหลือง ถั่วเหลืองถั่วเหลืองเม็ดใหญ่ๆโตๆ รถไฟวิ่งผ่านด้วยรถไฟสั้น ขบวนสั้น บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศยามเย็น ลมพัด เย็นเย็น สวย อันนี้สีขาว สีขาว สีขาวก็สวย เขาปลูกดอกไม้ไว้ให้เชยชมเฉยๆนะนี่ ทำไมเขาปลูกดอกไม้ทิ้งไว้เฉยๆ
มันยังที่บานอีกอยู่อันตอนนั้นยังหักตัวนี้มันบานก้อนแล้วจะไปที่พวกนี้บานรุ่นนี่เดือน10
เอ้าอันนี้อะไรนี่หมูป่าเหรอ อะไรนี่ตัวเองหมูป่าปลอมเหรอ
อ้าวหมูป่า
เอ้า
อิโนชิชิ หมูป่า
หมูป่าปลอม <laughs>
แมน หมูป่าปลอม
โอ้มันของปลอมว่ะเหมือนของจริงเลยว่ะ เราก็ตกใจ มันใช่หมูเหรอนี่
หมูป่า
ใช่หมูใช่ไหม
หมูป่าหมูป่าอิโนชิชิเห็นไหม
เอ้ามันเหมือนของจริงเลยว่ะนี่ขนก็เหมือน ไม่ใช่หมูตาย
ตากแห้งวะ
เออตายตากแห้งเหรอนี่เล็บอะไรก็เหมือนเลย
แม่น
มันเหมือนของจริงหมดเลยตาก็เหมือนดูดิ ดิ
สงสัยใต้เอาตากแห้งบ่ บ่ฮู้ข้อยก็ได้
ตาก็เหมือนของจริงเลย นี่ใบหูยิ่งเหมือนเลยตัวเอง
สงสัยตากแห้งหั่นล่ะ
ตากแห้งเหรอ
คิดว่าเนาะแต่ว่าบ่
โอ้ตัวจริงนี่ตากแห้งเหรอ
บ่ฮู้แล้วข้อยก็ได้
โอ้
แปลกดี
<laughs> แปลกดิ โอ้มอเตอร์ไซค์ อันนั้นยังไม่บานนะคะ มีเยอะหลายที่เลยยังไม่บาน
พี่เลาะเบิ่งมันสิออกบ่เนี่ยรถทางนั้นมันออกทางไหนครับเขาต้องปีนมาพี่ละไวคืนถ้าอยากออก ถ้าค่อยถอยหลังก็ได้อยู่ค่อยก็จะถอยหลังยากก็บ่กล้าอยู่
เอาไทยแลนด์ว่ะ เอามอเตอร์ไซค์อะไรมันติดไทยแลนด์ ใช่ของคนไทยเหรอ ติดไทยแลนด์ ต้องคนไทยแน่เลย เนาะ คนไทยมาชมดอกไม้แน่เลย
บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่
มันติดไทยแลนด์เนาะ
บ่แม่นบ่
ฮะ ไม่รู้ไม่มีหน้าคนไทยเลย เออป่ะ ผู้บ่าวไทยอ่ะ ผู้บ่าวไทยแลนด์ เออป่ะ รถคนไทย
ไปสำรวจมันทางก่อนนะ
สาวสำน้อยมาดูดอกไม้
見て、めっちゃ可愛い。なんでさ、私がさ、これの俺に撮らせて、撮ろうと思ったらさ、
โอ้รถไฟรถไฟ
下に咲いとるのが意外と綺麗。